สวัสดีครับ Funday วันนี้พาเที่ยวทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราดครับ เราไปพักกันที่ S Beach Resort นะฮะสำหรับเรื่องราวการเดินทางจะเป็นยังไงวิวจะสวยแค่ไหน รวมไปถึงทริปดำน้ำจะสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูได้เลยในคลิปฮะ หลังจากเดินทางแล้วก็เช็คอินนะครับที่ S Beach Resort แล้วเนี่ยแล้วก็เก็บข้าวของเข้าไปไว้ที่ห้อง แล้วก็เตรียมตัวออกมาถ่ายรูปเล่นกันก่อนครับ ในจังหวะที่รอเรือของพี่แมนนี่นะฮะจะพาเราออกไปตกหมึกดำน้ำดูปะการังนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพาไปดูปลาการ์ตูนด้วย ในระหว่างนี้ก็มาถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่บริเวณหน้าหาดของ S Beach Resort ครับ ถ่ายรูปเล่นกันไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้พี่แมนนี่ก็เอาเรือมารออยู่ที่ท่าแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปตกหมึกดำน้ำดูปะการังนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไปดูปลาการ์ตูนด้วยที่เกาะแรดนะฮะ รอบนี้เราใช้บริการของพี่แมนนี่ครับ ไปดูกันดีกว่าฮะว่าหมึกจะได้ไหม ปะการังจะสวยแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงปลาการ์ตูนเนี่ยวันนี้จะออกมาให้เราได้ดูหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มาถึงกันแล้วครับ นี่คือเกาะแรดนะฮะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดดำน้ำดูปะการังนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีปลาทะเลนะครับให้เราได้ชมกันด้วย ด้านล่างนะครับพี่แมนนี่บอกว่ามีรูปปั้นช้างรูปปั้นม้าด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องดำลงไปลึกแค่ไหนถึงจะเห็นนะครับ แต่ก็เห็นแวบๆอยู่บ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงฮะ เสร็จจากจุดดำน้ำดูปะการังนะครับของเกาะแรดอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยพี่แมนนี่นะครับก็พาเราซิ่งเรือไปดูปลาการ์ตูนครับของอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแรดครับซึ่งพี่แมนนี่บอกว่าที่เนี่ยปลาการ์ตูนอยู่กันทั้งครอบครัวเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าครอบครัวปลาการ์ตูนเนี่ยจะเหมือนกับในหนังปลานีโม่หรือเปล่านะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
หลังจากที่เราดำน้ำดูปะการังกันแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงไปดูปลาการ์ตูนกันแบบทั้งครอบครัวแล้วเนี่ยพี่แมนนี่ครับก็พาเราไปอีกจุดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไปตกหมึกกันครับรอบนี้พี่แมนนี่จะพาเราไปที่หน้าแหลมสะพานน้ำลึกนะฮะไปดูกันดีกว่านะครับว่าการตกหมึกรอบนี้จะได้หรือเปล่าและจะได้กี่ตัวนะฮะ
Audio Jungle.
คือม้วนขึ้นมาแล้วให้เหลือสักประมาณฟุตหนึ่งก็ได้ประมาณฟุตหนึ่งให้มีแรงแล้วก็เอามืออ่ะเกี่ยวนิ้วชี้เกี่ยวมา แล้วก็เปิดหน้าลอกอันนี้คือถ้าปล่อยมันจะไปได้เลยนะเพราะว่าเราเอาแค่เอานิ้วชี้เกี่ยวคราวเนี้ยตอนเราตีอ่ะเราต้องรีบคลายนิ้วชี้ทันตอนจังหวะที่เรากำลังเหวี่ยง
เฮ้ยระวังหู
แล้วเราก็ปล่อยตอนนี้เราปล่อยนิ้วชี้ปุ๊บพอดี
โอเค
สักพักเราก็ปิดหน้าลอกปิดหน้าลอกล็อกไป
จำได้ไหม
รอมันจมน้ำลงไปสักนิดหนึ่งจมสักเม็ดครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมาแล้วก็เหมือนกุ้งว่ายน้ำกลับมา
อ๋อแล้วก็ถ้าปลาหมึกเห็นมันก็จะงับ
ใช่มันก็จะ
มันคิดว่าเป็นกุ้ง
มันเห็นกุ้งว่ายน้ำริ้วๆๆมันก็จะเข้าจับเอาหนวดอ่ะก็คือแขนอ่ะหนวดจะระวังมันลูดลงไปนะค่อยๆเปิดแล้วจับเอ็นไว้ด้วย
จับเอ็นตรงนี้
แล้วก็ปล่อยไปสักฟุตหนึ่งปล่อยให้กุ้งมันให้มีระยะ ปล่อยเชือกไปสักฟุตหนึ่งก็ได้ อันนี้ไม่ออกสลัดนะบีบสลัดไปนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆปล่อยเชือกลงไปสักฟุตหนึ่ง ประมาณนั้น
อันนั้นเมตรหนึ่งแล้ว
ก็ แล้วก็เหวี่ยง เมตรหนึ่ง
เฮ้ยแล้วพี่ยาว เอาเหวี่ยง
ทันนะปล่อยอันนี้
โอ้อะไรวะ
ปิดหน้าลอกแล้วหมุนกลับมาเริ่มใหม่
Audio Jungle.
เย้เย้เย้ ต้องไงต่อต้องไงต่อ อ่ะพี่
ปล่อยลงน้ำเหมือนเดิม
โอ้ไม่เอา
ปล่อยได้ยังไง
สวยเนอะ
มา
อันนี้หมึกหอมหรือหมึกกล้วยอันเดียวกันไหมคะ
หมึกหอม
เอาไปย่างที่ร้านพี่
จะเลียวยาวกันเลียวยาว
นี่ระวังนะครับ จะพ่น
ไอ้แหลมนี่
ไอ้นี่ เอามาไว้ในเรือก่อน
ไอ้แหลมนี่มีบุญเรื่องทำบาปอ่ะ
สรุปเป็นบุญหรือเป็นบาป
สายมาแกะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
เอาอะไรออกไป
ขี้มัน
ขี้สีอะไร
ขี้ที่พ่นออกมาแล้วดำหมดน้ำมันดำหมดนะครับ
ขี้ก็คือหมึกใช่ไหมพี่
น้ำหมึกครับ
งั้นเมื่อกี้มือพี่ก็จกขี้มาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่จกขี้มาแล้วพี่ก็กินขี้ผมเลย ขี้ในมือ
โอ้นี่ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่ตาย เราเป็นคนน็อกแต่พี่เห็นหนังที่ว่าเซลล์กระตุกกระตุกแล้วพี่จะกลัว เนี่ยดูเซลล์เขา เซลล์เขาจะตุ๊บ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 ได้
จุดๆด้วยเหรอพี่
ใช่เนี่ยคือเซลล์เขา เซลล์เขายังไม่ตายดี มันเริ่มไม่ใสแล้ว
หอมครับ
มันเจ็ดอ่ะ
เอาหมดแล้ว
มือเลย
จับเลย เอางี้ดีกว่า
ถ้ากรอบอร่อยต้องเป็นช่วงนี้ครับเขาเรียกปีกใช่ปีกตัวที่เขาใช้ว่ายจะกรอบทุบเลย
มันต้อง test ก่อนนะ
เป็นไงบ้างลองปอนทำไมปอน
อร่อย
ใช้ได้นะ
ถ้าปอนไม่หมดแต่ว่าโอเค
ตกหมึกกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่จะต้องเดินทางกลับไปที่ที่พักของเราครับที่ S Beach Resort ซึ่งคืนนี้นะครับ พี่แมนนี่บอกว่ามี New Year Party ด้วยที่ร้าน Million Beach นะฮะ ซึ่งเป็นร้านค็อกเทลน่ารักน่ารักอยู่ริมหาด ด้านหน้าของ S Beach Resort นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้ New Year Party ของร้าน Million Beach ของพี่แมนนี่เนี่ย จะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีค็อกเทลอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็รวมไปถึงมีกิจกรรมหรือว่ามีพลุหรือเปล่า คืนนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าฮะ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับทั้งเดินทางจากฝั่งเข้ามาที่เกาะกูดเดินทางมาถึงที่รีสอร์ทรวมไปถึงออกไปดำน้ำดูปะการังครับแล้วก็ไปตกหมึกกันแล้วเนี่ยเช้าวันนี้เราก็ตื่นสายนิดนึงฮะแล้วก็ออกมาที่หน้าหาดของ S Beach Resort ครับเพื่อจะมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศรวมไปถึงถ่ายรูปเจ๊แหลมไว้เป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ยเราจะอยู่อีกเป็นคืนสุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับเข้าฝั่ง แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติของเราอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปรอบบริเวณหาดของ S Beach Resort ครับแล้วก็รวมไปถึงจะไปขอยืม surfboard ไม่แน่ใจว่าเรียกว่า surfboard หรือเปล่านะครับที่มันเอาไว้พายที่มันต้องยืนพายหรือว่านั่งพายเนี่ยของจากร้านของพี่แมนนี่นะฮะออกมาพายเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันบริเวณหน้าหาดตรงนี้ด้วยครับ สำหรับทริปเกาะกูดมันกูดมากในรอบนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่แมนนี่ด้วยนะครับเจ้าของเพจ Travel Navigator นะฮะสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเที่ยวเกาะกูดเกาะร้านเกาะช้างเกาะหมากเกาะอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่อยู่แถวบริเวณจังหวัดตราดภาคตะวันออกของเรานะครับก็ฝากเพจของพี่แมนนี่ด้วยกับ Travel Navigator ครับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจราคาถูกหรือว่าอยากจะสอบถามตรงไหนนะครับทักไปหาแกได้เลยครับขอบคุณด้วยฮะสำหรับ Travel Navigator ครับรอบหน้า Funday จะพาไปเที่ยวไหนโปรดติดตามแล้วฝาก Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ